สวัสดีครับ ผม Ford Focus นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผ่านมานานสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่ได้เล่าให้ฟังสักทีนะก็คือ เรื่องที่ผมไปบวชนั่นเองนะครับผม ทำไมผมถึงอยากเล่าอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของผมนะฮะที่ได้ไป ลองวิถีชีวิตแบบพระดูนะฮะขอเกริ่นก่อนว่าก่อนที่จะไปบวชเนี่ยจุดประสงค์ที่ผมไปบวชเนี่ยก็คือบวชให้แม่นะผมตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าเดี๋ยวหลังเรียนจบเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่างๆพอดีนิดนึงเนี่ยก็จะไปบวชให้นะฮะตอนแรกเนี่ยแผนน่ะกะจะไปบวชที่ชัยภูมินะครับผมที่บ้านเกิดแต่ว่าด้วยความที่จริตของผมนิสัยของผมเนี่ยอาจจะไม่เข้ากับวิถีชีวิตแบบการบวชที่นั่นนะฮะผมว่าอยากบวชในเชิงที่แบบว่าซีเรียสจริงจังจะทำยังไงดีอะที่จะแบบหาวัดที่ไหนได้บ้างที่จะไปบวชอะไรเงี้ยผมก็ได้ญาติคนหนึ่งที่เชียงใหม่นะฮะแนะนำไปก็คือเป็นการบวชแบบเภรวาทนะครับผมที่วัดถ้ำผาปล่องนะฮะปัญหามันมีอยู่ว่าที่วัดถ้ำผาปล่องเนี่ยมันจะเป็นแค่สำนักสงฆ์นะฮะเขาไม่สามารถบวชให้เราได้ก็เลย ไปลงเอยบวชที่วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมไปล่วงหน้าเนี่ย4วันหรือ5วันนี่แหละบวชวันที่10แต่ผมไปตั้งแต่วันที่5เลยไปถึงครั้งแรกเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิด <laughs> ผมก็เซิร์ชนะว่าวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงตอนแรกผมเห็นในภาพเนี่ยก็สวยนะแต่พอไปจริงๆเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากช่วงที่เป็นนาคเนี่ยก็ไปอยู่ที่กุฏิเลยนะครับผมอยู่ในกุฏิหมายเลข13นะฮะที่นั่นเขาเรียกว่าโซนป่าไผ่นะ เป็นนาคทำอะไรบ้างหลักๆเลยเป็นนาคก็คือซ้อมขานนาคอย่างเดียวเลยครับผมมันมีประมาณ2หน้ากระดาษ A4 นะฮะก็ต้องจำบทให้ได้จำคิวให้ได้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะผม First impression แรกที่ผมได้มาลองใช้ชีวิตแบบการบวชเป็นพระเนี่ยหรือการเป็นนาคเนี่ยอย่างแรกที่ผมเจอเลยนะก็คือการกินอาหารตอนเช้า ที่วัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยเขาก็จะกินอาหารกันที่ใต้พระวิหารถูกไหมแล้วเขาก็จะใช้วิธีเป็นอาหารเนี่ยวางไว้ที่ ถาดเลื่อนนะครับผมแล้วก็เลื่อนส่งกันมานะผมตั้งแต่พระผู้ใหญ่สุด มาจนพระผู้น้อยสุดแล้วก็มาเป็นนาคนะครับผมตอนแรกผมกะไม่ถูกเว้ยว่า เฮ้ยเราจะกินอะไรเท่าไหร่ยังไงถึงจะอิ่มแล้วก็ต้องมีเผื่อถึงมื้อเที่ยงเลยนะครับผมก็คือฉันเพลสารภาพเลยว่ามื้อแรกที่ได้ นั่งเลือกเนี่ย เลือกมาเยอะมาก เลือกมาเยอะเกินไปจริงๆนะทั้งๆที่รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ย เฮ้ยมันไม่พอชัวร์เลยว่ะปรากฏว่าเหลือ เรื่องนี้มันก็สอนให้ผมรู้ว่าตอนที่เราหิวตอนที่เราแบบว่าอดอยากเนี่ยมันมีความโลภครอบงำนะฮะเอามาให้ก่อนเอามาก่อนมันไม่พอชัวร์เลยแต่เอาจริงๆคือมันเหลือนะครับผม พระพี่เลี้ยงท่านก็สอนว่าเวลาจะหยิบอาหารเนี่ยให้รู้สึกไม่พอนั่นแหละถูกแล้วถ้าเรารู้สึกพอเนี่ยคือเราจะเกินมากเลยนั่นคือระดับของกระเพาะอาหารกับกิเลสมันไม่เท่ากันนะฮะนี่ก็เป็นบทเรียนแรกที่ผมได้เจอนะครับผม ใน3วันเนี่ยมันก็จะเป็น ลูปอยู่อย่างเงี้ยผมก็คือ ตื่นเช้าทำวัดเป็นเด็กวัดเดินบิณฑบาตแล้วก็ฉันเช้าแล้วก็ซ้อมอย่างเงี้ยแหละอยู่3วันจนถึงวันที่บวชจริงๆนะครับผม ญาติที่มาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแม่มีตาอาแล้วก็ยายที่มาจากชัยภูมินะครับผมงานบวชของที่วัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยเรียบง่ายนะครับเราเนี่ยจะเป็นคนจัดงานเองทั้งหมดเลยก็คือพวกยกโต๊ะยกอะไรมาใช่ไหมมาวางจัดไว้ให้สำหรับญาติโยมมาตอนที่ปลงผมกับตอนที่บวชเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคเรามาถึงจุดนี้แล้วครึ่งทางแล้วนะอย่าเรียกว่าครึ่งทางเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นดีกว่าตอนพิธีที่สวดนาคเนี่ย โหตามตรงว่าก็เขาเรียกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคือซ้อมมา 3-4 วันเนี่ยจำได้หมดเลยแต่พอมาจริงๆเนี่ย ก็ลืมบ้างนะง่ายๆคือผมไปตั้งนะโมแซงหลวงตานะครับ จริงๆแล้วให้หลวงตานำนะครับแล้วผมค่อยขานตามแต่ผมเนี่ยพูดก่อนเลย โคตรแบบโอ้ตายแล้วเหรอ ที่นี่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ วิธีการบวชเนี่ยเขาค่อนข้าง รักษาวัฒนธรรมเดิมนะก็คือไม่มีการโปรยเงินโปรยทองหรือการเอาเงินใส่เข้าไปในบาตรนะครับผมเพราะว่าพระเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยหรือไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับผมในการดำรงชีวิตนะฮะแม่เนี่ยก็รู้สึกดีใจดูสบายใจขึ้นนะครับที่ผมได้มาบวชผมก็โอเคผมก็อยู่วัดนี้ยาวๆได้อะไรอย่างนี้ ช่วงที่ผมไปบวชเนี่ยมันเป็นช่วงเมษานะครับผมก็เป็นช่วงที่มีทั้งโควิดด้วยแล้วก็เข้ากับเทศกาลสงกรานต์พอดีแต่ด้วยความโควิดนี่แหละมันก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะฮะก็ทำให้วัดเนี่ยสงบจริงๆนะครับผมเพราะปกติวัดเนี่ยเป็นวัดท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีคนมาเยอะนะฮะตอนบิณฑบาตเนี่ยช่วงที่เป็นงานเทศกาลเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็จะมาใส่บาตรเยอะอยู่นะฮะผมได้เดินบิณฑบาตสายหมู่บ้านท่าไคร้นะครับผมก็จะมีชาวบ้านที่เป็นคนที่ใส่บาตรประจำเนี่ยก็จะมาปกติเลย แล้วก็แต่ส่วนที่เป็นวันสงกรานต์เนี่ยก็จะมี บ้านหลังอื่นนะผมมาใส่ด้วยในเนื่องจากวันเทศกาลนะฮะโหวันนั้นบอกเลยว่าหลังจากที่บวชแล้วอ่ะ เราไม่มีเด็กวัดแล้วนะผมก็ต้องหิ้วถุงผ้าไปใบหนึ่งมีหลวงพี่เดินนำหน้าเขาก็หิ้วถุงผ้าไปด้วยโหวันนั้นนี้ต้องเรียกว่าถุงผ้านี้เอียงเลยนะฮะคือหนักมากแล้วก็บาตรเนี่ยก็เต็มพิกัดจริงๆเลยส่วนวันธรรมดาปกติเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอเลยนะ แล้วก็วันสงกรานต์เนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือทำความสะอาดวัดนะฮะวันสงกรานต์ก็จะมีขัดพระที่พระวิหาร แล้วก็ไป ล้างโบสถ์นะครับผมกิจวัตรประจำวันตอนที่บวชเป็นพระเนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนเป็นนาคเลยก็คือตื่นมาทำวัดเช้าบิณฑบาตฉันเช้า 9 โมงถึงเที่ยงเนี่ยก็อยู่จำวัดในกุฏิตัวเองครับผมก็นั่งอ่านหนังสือบ้างแล้วก็จำวัดบ้างแล้วก็ฉันเพลนะฮะแต่ช่วงบ่ายเนี่ยผมก็จะนั่งสมาธิบ้างฝึกนั่งสมาธิแล้วก็ช่วงบ่าย 3เนี่ยก็จะมีเรียนประมาณ 4 โมงก็จะเป็นกวาดลานวัดนะผมแล้วก็ฉันน้ำปานะตอน 5 โมงหลังจากนั้นทำความสะอาดร่างกายแล้วก็เตรียมทำวัดเย็นหลังจากทำวัดเย็นเสร็จก็เดินจงกรมแล้วก็เข้ากุฏินะครับผม มันก็จะเป็นลูปอย่างนี้แหละเรื่อยๆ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 ถามว่ามาบวชเนี่ยมีเรื่องประหลาดไหม มีนะฮะมี ผมเนี่ยจะไปหาหนังสือแบบว่าธรรมะที่ห้องสมุดที่วัดนะฮะน่าจะเรียกหนังสือชื่อว่าพุทธธรรมนะครับผมเล่มหนามากผมก็นั่งอ่านที่ห้องสมุดนั้นสักพักหนึ่งมันก็จะมี เสียงบางอย่างเสียงแบบง่ายๆคือเสียงดังนะครับผมเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกกันเป็นไม้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามีคนงานก่อสร้างที่มาบูรณะพระวิหารหรือเปล่ามาทำเสียง แรกๆผมก็คิดอย่างนั้นครับแต่ผมนั่งอ่านไปสักพักนึงมันก็มีเสียงอีกแล้วแต่เสียงเนี่ยผมฟังดีๆแล้วนะมันอยู่ในห้อง มันแปลกตรงนี้มันอยู่ในห้องสมุด ห้องสมุดเนี่ยผมก็จะไปเดินหาวนรอบเลยแต่พอถึงจุดที่ผมเนี่ยได้ยินเสียงอ่ะขนลุกเลยเว้ย ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันมันก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะคล้อยตามไปตามสถานที่แล้วก็บรรยากาศนะผมมันก็ชวนจริงๆแหละแต่ในวัดเนี่ยพออยู่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกน่ากลัวหรือวังเวงครับผมส่วนใหญ่ที่ผมได้สัมผัสเนี่ยคือบรรยากาศแห่งเป็นการเป็นความธรรมชาติจริงๆมันเป็นความสงบจริงๆนะฮะวันแรกที่จำวัดเนี่ยตั้งแต่เป็นนาคเลยนะฮะก็นอนไม่หลับนะ ก็ไม่ได้จะนอนง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งมานอนแปลกที่แปลกทางนะครับผมแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเนี่ยก็ชินนะฮะก็นอนได้หลับสบายนะครับผม อาทิตย์แรกเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่รู้สึกว่าคึกคืนที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นอาทิตย์ที่มีอะไรทำตลอดนะฮะเหตุการณ์แต่ละอย่างนี่คืออาทิตย์แรกนี่เหมือนรับน้องเลยเยอะแยะมากมายนะฮะอีกอาทิตย์หนึ่งก็เป็นสัปดาห์ของการบวชเหมือนเดิมเลยก็จะมีนาคมาอยู่แล้วก็ มีวันโกนวันบวชนะฮะคือวันเสาร์วันเดียวกันก็ผ่านไป1อาทิตย์ อย่างแรกที่ผมตั้งใจมาบวชแล้วก็ตั้งใจมาทำตอนบวชเลยก็คือฝึกนั่งสมาธินะครับผมก็ฝึกนั่งสมาธิแบบว่าจริงจังเลยนะตอนอยู่ในกุฏิก็นั่งฝึกนั่งตั้งแต่5นาที มา10นาที แล้วก็ปล่อยฟรีสไตล์เลยก็คือผมจับเวลายาวเลยไม่ได้ตั้งปลุกอะไรทั้งนั้นว่าตัวเองเนี่ยจะได้กี่นาทีนะครับผมถามว่าการนั่งสมาธิเนี่ยสำหรับผมได้อะไรผมว่าผมได้เคลียร์นะมันเหมือนเคลียร์ขยะในฮาร์ดดิสก์อะเคลียร์ข้อมูลที่มันไม่จำเป็นหรือถ้าหลักการพุทธศาสนามันก็คือการแบบละกิเลสการฝึกจิตนะฮะให้อยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกกันจริงๆก็คือแรกๆเนี่ยความคิดมันก็จะเยอะมากเราก็จะตามความคิดไม่ทันแต่พอนั่งไปนั่งมาเราก็จะตามทันพอตามถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้คิด แล้วมันก็จะอยู่ในจุดที่ว่าสมองเราก็จะโล่งๆไม่ได้มีความรู้สึกทุกข์หรือสุขอะไรมันก็จะกลางๆนะผม นี่คือจุดที่เราหามานานนะแบบว่าทำงานมาการบวชแบบนี้ก็เหมือนแบบว่า มาพักสมองมาพักจิตใจฟื้นฟูใหม่อะไรอย่างนี้ให้มันฟูกลับมาเต็มขึ้นนะฮะ ในอาทิตย์ที่2เนี่ย เป็นอาทิตย์ที่เริ่มอยู่ตัวแล้วเราใช้ชีวิตแบบเป็นรูทีนนะครับผมแล้วก็เวลาเนี่ยค่อนข้างผ่านไป เร็วพอสมควรเลยนะจนมาถึงประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละมีเรื่องอยู่ว่าแม่อยู่แม่คิดถึงอยากจะมาถวายเพลให้สักมื้อนึงซึ่งแม่ก็กลับกรุงเทพไปแล้วแล้วอยู่แบบว่าเหมือนตัวเองแบบว่าทำไม่สุดอ่ะ เหมือนแม่เนี่ยคิดว่ายังไม่ถวายเพลให้กับผมนะฮะเขาก็ดิ่งตรงมาจากกรุงเทพขึ้นมาถึงเชียงใหม่แล้วก็มาถวายเพลให้กับผมนะฮะผมก็รู้สึกว่าโหแม่ <laughs> ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ก็รู้สึกดีใจนะที่เขามาแล้วก็ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างนี้สัปดาห์สุดท้ายที่ผมบวชเนี่ยถามว่ารู้สึกอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบทางโลกไหม ก็อยากแต่ใจนึงเนี่ยก็อยากอยู่วัดต่อเรื่อยๆนะมันเป็นที่ที่ผมรู้สึกว่าเราหยุดอยู่ตรงนี้ก็ได้เรา ไปทางนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ครับผมเพราะถ้าผมไม่มีเรื่องทางโลกที่ต้องมาจัดการหรือแบบมาเดินทางทางโลกนี้ก่อนเนี่ยผมว่าการไปบวชเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของผมเลยนะผมเคยนั่งคิดแล้วก็นั่งเล่ากับเล่นๆกับเบนว่าถ้าฉันเนี่ยเลิกกับเธอเนี่ยฉันมี2อย่างที่อยากจะทำอย่างแรกเลยนะขายของทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้หรือบางส่วนแล้วก็เก็บของที่จำเป็นเอาไว้แล้วก็ขึ้นเชียงใหม่ครับผมจะกลับมาบวชแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะสึกวันไหนอย่างที่2ก็คือแต่จะไป หาแฟนแล้วไปปักหลักปักฐานที่เชียงใหม่เลยสงสัยสิทำไมต้องเป็นหาแฟนที่เชียงใหม่เพราะว่าจากการที่ผมบวชแล้วก็ได้ฟังได้อะไรมาเนี่ยที่นี่เนี่ยสามารถมีภรรยา2คนได้ถ้าคุณมีความมั่นคงพอการมีภรรยา2คน ก็เป็นหนึ่งในความฝันผมก็เลย คิดซะแบบนี้นี่แหละ แต่มันก็เป็นแค่ความฝันแล้วนะตอนนี้เราก็มีคนเดียวก็ดีละถูกไหม ผมได้อะไรจากการบวชครั้งนี้เหรอ ที่ผมรู้สึกว่าเก็ตนะผมเก็ตจากการเป็นพระและการบวชเนี่ยก็คือเรื่องของการนั่งสมาธิการนั่งสมาธิเนี่ยช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตได้เยอะนะก็คือมันช่วยควบคุมอารมณ์ทำให้เรามีสติตลอดเวลาแล้วก็คิดอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ฟุ้งจนเกินไปหรือว่าแบบไม่ได้ทำตามด้วยอารมณ์มากจนเกินไปนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาศีลเนี่ยอย่างคนทั่วไปก็คือรักษาศีล5ใช่ไหมศีลเนี่ยก็เหมือนเครื่องปกป้องตัวช่วยในการที่เราเนี่ยไม่ทำอะไรที่มันชั่วร้ายไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับผมแล้วก็ทำให้คนที่มีศีลเนี่ยดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเลยนะแล้วก็ศีล227ข้อเนี่ยสำหรับพระภิกษุนะฮะที่ผมปฏิบัติมาผมก็รู้สึกว่า มันทำให้เราเนี่ยอยู่ใน กรอบอยู่ในโอวาทของศาสนานะครับผมคือง่ายๆคือเราไม่ไปทำผิดตัวเราก็จะไม่มีมลทินอะไรเลยครับผมให้คนเนี่ยมาโจมตีเราได้นะครับ วันสุดท้ายที่ผม บวชเนี่ยเป็นวันที่เอาจริงคือใจหายนะเฮ้ยมัน เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ แล้วเราก็ จริงบวช15วันเนี่ย น้อยมากเลยนะสิ่งที่ได้อะไรไปน้อยมาก แล้วก็ อยากจะกลับไปบวชอีก อันนี้คือในความในใจตอนนั้นเลยตอนที่ออกมาเนี่ยก็เป็นวันพระพอดีเขากำลังจะสวดพระปาติโมกข์ผมตอนแรกผมก็จะรอฟังอยู่แต่ว่า ญาติมารับพอดีก็ไม่ได้ฟังนะครับผม วันนั้นเนี่ยก็ได้ฟังเสียงระฆังก่อนที่จะได้กลับ มาใช้ชีวิตในทางโลกอีกครั้งนะฮะ ผ่านมา4เดือนแล้วเนาะผมอาจจะลืมเรื่องราวหลายๆอย่างไป วันใดวันหนึ่งนี่ผมแบบว่าไม่มีที่ไปเนี่ย <laughs> ต้องใช้คำนี้นะไม่มีที่ไปไม่มีที่พึ่งเนี่ยสถานที่เนี้ยก็ยังเป็นสถานที่ที่เป็นที่พึ่งของผมได้ อย่างนั้นเลย เราจะทำความดีที่ไหนก็ได้ครับผมขอให้สิ่งที่ทำนั้นน่ะมันมาจากใจเราจริงๆยังไงก็คนที่เคยบวชหรือยังไม่เคยบวชก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์กันได้นะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเจอกันใหม่